ตกละสองอันเลยว่ะ
ถ้าง่ายง่ายสุดก็คือ ดูว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวสีชมพูเลย
หกเหลืออีกอัน
มึงก็ต้องดูว่าตัวเราได้เปล่า
พี่โอ๊ตเอาคุณหกวะพี่พี่เชียวเปล่า
มีคูณแปดแล้ว
ตัวนั้นก็คือเอา
เออถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ก็อย่าทำรอบหน้าแค่นี้
จะให้ อ๋อ มาละ
มีคูณแปดแล้วมีคูณแปดแล้ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
สิบแล้วพี่โอ๊ต
วิ่งขึ้นวิ่งลงเลย
หมดเวลาของกูแล้ว ไอ้วิ่งไอ้เหี้ยนั่นโชคดีไปให้ไม่เจอกู
จบ
โอ้ยจะเล่นเกมแต่ไม่มีเงินต่อเวลา
เลยบอกป้าออกหน้าไม่กู
แปดเหลือใครเอาปะ
ใช่เปล่าพี่ เอาดี
พี่เป็นใครครับ
ไออ่ะ
โห
เหลือ
เหี้ยของดีนี่ว่ะ
อ้าว
ไหนคนอ่ะ
ตายแล้ว
ไอ้ที่ที่อะไรวะเต๊
หมดแล้วเหรอ
เจอพี่โอ๊ตเข้าไป
เฮ้ย
เหี้ยตึงจัด
แนวจัดไอ้เหี้ย
ของกันละงม
เจอ เจอดากูนอฟกูเด้อุ๊ย
เออ เฮ้ย เหี้ยไปแนวคอสซะแล้ว
เหี้ยดากูนอฟหรือ เอส อาร์ ดีวะ แบ็ค
ตากูนอฟ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีใครสอบถือวอลเก็ตทองปะอันนี้
จากวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอากาศเอาเต็มเลยเหรอ
อุ้ยคุณแปดเหลือ
ผมมันจะบังกูทำเหี้ย
ทิ้ง คุณแปดเหลือนะทิ้งกันนะ
ทำ
เอาละ แล้วไม่มีใครเอาคุณแปดเหรอ
ไม่
เอา
ไม่พูดเลย
แต่แบงค์มีให้หรือพี่เชียววะลืมละ
โอ้ไม่เอา ไม่ได้บอกมึงครับไอ้โง่
เฮ้ย
ไม่ได้มีให้กู
เอฟ ให้โอกาสให้โอกาสมึงก่อนงานนี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไง
นี่คือไปหาคนเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวขับรถไป
บ้านมาร์คสองอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวขับรถไป
ไกลจัง
ไปวะ เจ็ดเก้า ไม่แต่ไอ้ไอ้เอาสื่อจริงไอ้ไอ้โดนสื่อจริง
มาละจูมูละจ้า เริ่มที่บ้านไหนวะฝั่งนี้เหรอ
บ้านมาร์คสองพี่
โอเค
From the future
เฮ้ยแบงค์
ขวากูใครเนี่ย เย็ดแม่ อยู่ตรงผมเลย
ไอ้สัตว์
อย่างน้อยมึงก็เอามึงก็เอามันลงได้ไว้กินสดตาเว้ย
มาซ้ำ
เออกินสดตา
จะถึงโอ้โหจะถึงแต่ก็ยังไม่ถึง
ใครวะไอ้เหี้ย ไม่ปิ้งข้างกูเป็นเพื่อนเลยสัตว์ น่าจะอีกตีหนึ่งแบบคุณภาพอ่ะ
ต้น ตัดวะ
อยู่ตรงนี้ไหมพี่ล่าสุดอะมีสองตัวติ๊กสาม
เฮ้ยเสียงใกล้กู
กล่องมาเปล่า
รัวรัวตรงข้ามกู แถวสอบแบงค์เลย
จะเข้าบ้าน
ไปชิว
ต้องละ
อันนี้ไปถึงตัวตรงพี่เหรอ
ไปชิวพี่กินอ่ะ เอามันไปด้วยมันมีอีกตัวหนึ่งนะซ้ายมือ
เอาไปก่อน
อ๋อกูยิงติดหัวมันเหรอ
เดินเข้าบ้านได้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวกูจัดเองตรงนี้
เอ้า
อีกตัวหนึ่งเว้ย ซ้ายมึงอะไอ้ครับ ตัวติ๊กสาม
ถ้าคุณออกช็อปมา
อะใกล้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไหนน่าตัวอักแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชั้นสองยิงให้เดี๋ยวขึ้นชั้นสองยิงให้
หมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวเออเนี่ยเนี่ย
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันใช่
กันหมดเลยใช่ปะ
เออ เออไอเฮีย อี เอส อะคือตัวซ้ำแล้วตัวที่พี่ยิงคือตัวที่ยิงไอ้แบงค์น็อก
เห่าเห่า
ก็คือตอนนี้ครบแล้วเหลืออีกตี้หนึ่งแหละคงคงเหลืออีกตี้หนึ่งในเมืองอ่ะเออ
แต่อีกตีหนึ่งตีบ้านอะ
มันเดินมาจากฝั่งบ้านนะ
หรือว่ามันเป็นคนที่ฆ่าหมดอ่ะ
น่าเหลือเศษอะ
เออ เพราะว่ามันยังมันยังมันยังปิดกันไม่หมดป่ะหรือว่ามันหมดเหรอวะกูไม่ชัวร์ว่ะ
แต่อาจจะไม่มีละ
อ๋อเหรอ
อ่า
กูไม่กูไม่รู้ว่ามันปิดกันหมดยังอ่ะ
โอ้จบโอ้
กูไม่รู้ว่ามันฆ่าหมดยังหมายถึงว่าถ้ามันยังเหลืออีกตี้หนึ่งก็คือยังไม่หมดไง
นี่อ่ะแทนดูเลอร์เลย
มันยังฆ่าไม่หมดแต่ว่ามัน เสียละ
ฮะ มันยังฆ่าไม่หมดแต่ว่ามันเคลียร์ละ
เฮ้ย สองสองแสนก็มีหัวใจเว้ย
มัน
แปล
บอก
เที่ยอะไร
ว่าอะไรอ่ะ
คิดเอาเอง
ฮะ
ถามว่าให้คิส
เหี้ย
ก็มันยังไม่หมดตี้ไงแต่มันวิ่งเคลียร์ออกมาแล้วไงจากบ้านอะ
เหี้ย
ว่าอะไรอ่ะ
โอ้ต่อไปให้ครับเอ้ย
ต้องมีแตกบอกนะ
ไอ้
ฝากสักทีไหม
น่าเล่นจะแบบนั่นขึ้นใช่ไหม
โดด
มันขึ้น
ฮะ
<laughs>
ค้างสูงจัดอะ
อันนี้พี่เทพอะพี่ Subscribe สามสิบสี่เดือนใช่ไหมพี่เทพอะครับพี่
ได้เยอะ
อังเฮโย
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ โอ้ไม่เจอกันนานเลยพี่ชาย
กูกลัวสมองเสื่อมหายเหี้ยจริงๆอะกูกลัวแบบตื่นขึ้นมาแล้วมึงจำกูไม่ได้ว่ากูชื่ออะไร
สวัสดีครับ
กูกลัวกูไม่อยากมีวันนั้นเลยไอ้เหี้ย
อ่ะ โอ้ ไม่ ไม่ทำงานนะ โอ้ ไอ้เหี้ยกูขับอีกแล้ว สัตว์ อ๋อ เฮ้ยขอบคุณพี่ชายขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับพี่ชายคิดถึงพี่เสมอครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับพี่ เลิฟๆครับพี่ เราควรจะไปแถบๆซ้ายปะ คนได้มูปะ เฮ้ย ในเมืองบักเล่เหรอ
เปล่าอ่ะ
เออประมาณนี้ปะ เราควรจะวิ่งอ้อมขวาไปประมาณนี้ดีกว่าแล้วค่อยไหลไปยิงมันปะ หรือเราจะเดินเข้าเมืองแล้วใส่มันเลยดีวะ
เราจะ
กูว่าน่าสนใจวะ
อ้าวมันเลยไปพี่
เออกูว่าน่าสนใจวะ
ไม่มีฟีดแล้ว น่ากลัวจัง
ไปครับทุกหนุ่ม
โอ้
เฮ้ยมีสลิงด้วยเหรอตึกนี้ โอ้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮียโก้จัด
ที่ไหนไอช็อป
ใจเสมอ
เฮ้ย
ได้ช่ามือ
บ้านนี้บ้านน่าจะน่าจะบ้านหลังที่มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตึกตึกข้างกูมีคนตึกนี้ตึกนี้ระวังด้วย สองตึกเลยตึกซ้ายตึกขวามีหมดเลย
ไป ไปไป
เอาตึกนี้ก่อนมาเชียร์
ไม่ถ้าถ้าถ้าเปิดมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันไปสุดแล้ว เออ
ข้างบนก็มีอีกวางครับ
แสงซ้ายอะเมื่อกี้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ยิง
ก่อนเลย
อ๋ออยู่ประตูนี้ ตัวสองอันเจ็บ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 จะดอกแล้วไอ้เหี้ยตึกกันนะ
เฮีย
เฮ้ยบนหัวมึงบนหัวมึงเออเออ
บนหัวพวกช้ำนะ
มาอีก
ทางลงมันอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงมีคนยิงกูอยู่ไกลๆมันโดนไปแล้วนึงตรงตึกเนี้ย
บันไดลงมันอยู่ทางที่เราเข้ามามั้งครับ
โดนไปแล้วนึง ตึกขวากูตายสอง มีติ๊กซี่กันตอนนี้
ตามไปก่อนแล้ว
เออ
อืม
ดูเห็นเห็นกราฟพี่ปะ
ด
อีย่างละตัวนะเห็นกราฟพี่ปะหลังคานะ
อ่าอ่ารู้เรื่องพี่
ในห้องขวาป่ะแตก
หลังคาหัวแตกหลังคาหัวแตก
ออกโคเนตดิออกโคเนตดิ
ห้องที่ห้องที่มึงยิงมันน็อกอะ
หนึ่งสองสามตามกราฟกูหลังคาหมดเลย
แตกซ้ายตัวหนึ่งพี่เชียร์
ห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ห้องนี้ก็ไม่มี
ไปขึ้นข้างนอก
ไอ้ที่นี่นอนอยู่ตรงนี้
มันโหนสลิงขึ้นนะเปล่า
เสียงซ้ายตัวหนึ่งเนี่ยพี่ชาข้างนอกเนี่ย
มันนอนอยู่ตัวมากูอ่ะไอ้ตัวดาดฟ้า
ก็ไปเชียร์ซ้ายดิ
ยาแป๊บ
คนหัวมันจะยิงฟรีป่ะวะ
เฮ้ย
แบบ
ไม่กูกู
ไม่ไม่ไม่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ฝั่งขวา
กูกูค้ำบนหัวให้อยู่
ยิงกดได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้ยิงได้
โอเคพี่สวยนะพี่เชียร์มา
บนหัวจะน็อกแล้วเฮ้ยมึงนะกูต้องนอนก่อน
ตึกข้างเหรอ
เป็นขวาขวาใกล้
โอเค
ปั๊มยา เหลือหลังคามึงเหลือหลังคามึง
เข้าไปข้างในข้างในก่อนนะ
พี่ปั๊มยาอยู่นะ
มึงแจกอีกรอบ
คนเด่นมาจากซ้ายแน่เลย
ตายแล้วหลังคากูตายแล้ว
ตายตายตาย
คนเด่นมาอีกนะเมื่อกี้
นัดหนึ่งมาดิเฮียกูวัดหมดอ่ะ
ยาแป๊บนะ
ไอ้ตัวยิงกูอยู่ไหนวะไอ้แบงค์
เปิดเสียงวะ
เนี่ย เอ็ม เค อะไหนวะ
คนเด่นมาจากไหนครับ
โอ้ย
โอเคมันเน็ต
ไอ้แค่ เอ็มเค เนี่ย
มันเน็ตมันหน้าบ้านเราเมื่อกี้เลย
สามนัดแล้วเนี่ย
น่าจะโซนตึกข้างหน้าปะ
ตึกหน้ามึงอ่ะคือตึกสี่กูที่อยู่บน
เข่าซ้ายเปล่า
แล้ว
ดาดฟ้าล่าสุด
เอ้ยตึกหน้าหน้า เจ็บละชั้นหนึ่ง
ปีนบนเขาอ๋อไม่ใช่
เราเสียสละดีเว้ย เราต้องเป็นคนเปิดออิน
ชั้นหนึ่งนะพี่แชร์
นี่กูเจอแล้ว
ต้นไม้
เสื้อเหลือง
มาสอง
นะ
นั่งดู
โอ้
นี้บอกแล้วแบบต่อเนื่อง
บนข้างบนมาสองตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นหลังคาตึกหน้ากูก่อน
โอเคพี่
อ้าวตึกนี้ไม่มีสลิงเหรอ
เดินออกซ้ายแล้วอ่ะตัวสโมก
แต่สุดท้ายมันน่ากลัวว่ะ
ไปเถอะเฮียวง
อ่ะ
ไปคือดัดฟ้ายิงแม่งก่อนเผื่อยิงได้
อ๋อนี่ โดดขึ้นไม่ได้เหรอนึกว่าจะพิ้ว
บนหลังคาก็ลงไปแล้วเหรอ
บนหลังคาพี่ไม่เห็นแล้วอ่ะมันมันน่าจะกลัวพี่บางพี่ยิงมันไปหลายรอบละ มุมพี่มันเปิดไอ้มุมมันเปิดพี่อยู่อะ
ได้ปะ
โอเคเรียบร้อย
ไม่มีคนฝัดเหรอ ว้า
ไอ้เหี้ยบนป้อมเนี่ยมีตัวหนึ่งบนแทงดิ หายไปละ
ไปเถอะปะ
เออ เอาปากปืนเอาอะไรบ้างขาดอะไรบ้างพวกมึง
ไม่เอาพี่ไม่เอา
เนี่ย
โอเค
ดีสุดที่เคยได้น่าจะ Pocket Jack แต่พี่ ว่า
ขับออกมาฝั่งขวานะเดี๋ยวพี่โดดลงไป
เอา
หืม โอเค โอเค ยังเป็นคนดีอยู่ <laughs> โอเค ถ้ามึงกระสับที่เนี่ยช็อตเนี้ยก็ใจร้ายกูเกินไป
แล้วพี่ฝากคำหน่อยดิ
อืม
<laughs>
อืม ตอนแรกตรงติ๊กสี่พี่อ่ะมีคนแล้วก็น่าจะเป็นตี้เดียวกับไอ้เฮียดาดฟ้าเพราะมันไม่ยิงกันมุมเปิดกัน เท่ากับว่าไอ้เฮียตี้หน้าเรานี่เหลือหลายตัวอยู่นะเฮ้ยรถจอดซ้ายป่ะน่ะ เนี่ย
อ่ารถดับพอ
ไม่รู้ว่ะตอบไม่ได้
นี่คือที่แก่
ไปคอนเสิร์ตไง คืออะไรวะไอเนี้ย
เฮ้ยข้างหน้าเรามีคนยิงกัน
บ้านเรามีคนเออ
ประมาณนี้ปะ
ไหนอะ
บ้านแหละ ดับเครื่องเลย
เออ
บ้านเลยวะเราไม่น่าเข้าไปเอาได้ปะวะ
ไหลขวาไหมเราที่มุมตรงเลยเหรอ
จะทิ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลได้อยู่นะ
เฮ้ยเปิดออกได้ปะ
ไหลปะไหลไหลไปเลย
ไหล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 
ไหลออกขวาไปหน่อยขวาไปหน่อยขวาไปหน่อย
ต้องต้องขวาเออ
โหอยู่หน้าประตูสองตัว
จะไปเที่ยว
กูไม่ยิงนะกูยังไม่ยิงนะกูไม่ยิงนะ
ทั้งสองตัวหนึ่งเออผมไม่ยิงผมไม่ยิง
เออ
ประตูขวามีปะ
ไม่มีไม่มีขวาไม่เห็นซ้ายสองตัว
เรา
ไหลไหลไปเนี่ยไหลไปเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้อันนี้คุณตี้คุณตี้
แม่ ที่บ้านขวานะ
เออสามตัวนะ
เอ้ยประตูใกล้ตัวหนึ่งประตูใกล้ตัวหนึ่งซ้ายมือ
ดูเล่นขวาให้
ซ้ายซ้ายตัว
เรื่องขวาด้วย กินเนินซ้ายมา
แปดให้
อยู่แล้ว
ที่แฟดห้องน้ำวะโอเค
แปดลูก ขวาใกล้
ไหนเสือ
เหลืออีกที่นึง
บ้านข้างหน้าปะ
เออใช่
เฮ้ยวิ่งฉีดละ
เออปั๊มยาอยู่
หลังรถหลังรถ
เจ็บไอ้ครับโคตรเจ็บสองนัด
เออ หลังละหลังละใช่
เออ
มีใกล้อีกปะ
บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านไก่น็อกนะ
เออ มีใกล้อีกปะหรือว่าไม่รู้
เดินต่อปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วในบ้าน
หน้าต่างซ้าย
มากเลย
กูคำให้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 
ขวาได้
เดินได้เดินได้ เดี๋ยวสโมองให้เดี๋ยวสโมองให้ถ้ามึงจะชิดอะไอ้อยู่หน้าต่างขวาหน้าต่างขวาเออ
เอ้ยหน้าต่างขวาครับ ต่างไกลมึง
ตรงนี้ใช่
เอาปะ
อ้าว
ที่ไหนน็อกอ่ะ
หน้าต่างขวาหน้าต่างขวา
ก็มันไม่มีหน้าต่างไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
สุดท้ายแล้ววะ
รออยู่รออยู่
เข้าเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อาจจะชุบติดวะ
อ่า
ขวาขวาเสียงขวาครับเสียงขวาปะห้องนี้ ขวากูแน่เลย
หลังมึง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 
หรือ
แม่งนอนอยู่หลังรถไอ้เหี้ย
สองตัวกูได้ยินมันขยับทีหนึ่ง
อาจจะชุบติด
โอ้บ้านนี้ไม่มีคนมีแต่ไอ้เหี้ยขอบวงอะ รถจอดอยู่นี่คันหนึ่ง
พี่พี่ขอขอขอ
มีโอกาสที่มันจะวิ่งซ้ายมาลายเนี้ย กูหาอยู่
อืม
เจอละมากูอ๋อเหี้ยไม่ใช่ นึกว่าตัวนึกว่าตัวเสื้อแดงไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่า
เอาเป็นตัวเลยไอ้เหี้ย
เออ
อ่า
ฉันอ่อนวอนด้วยหัวใจ
เลื่อนออกขวาแล้วเปล่าวะ
กูอยู่อะไม่เห็นเลย
ไอ้เนี่ยขับรถ ตรงนี้เลยเอาขวาเอาขวาอันนี้เอาขวาจริงแล้ว
ไปแล้ววะ
ไปขวา
ไปอะไรเนี่ย หาไม่ติดอีก เฮ้ย เข้าบ้านนี้ เดี๋ยวกูขอดูขวาตัวนึง
กี่ตัววะ
เฮ้ยตรงนี้มีอีกที่นึง
หาละ
หึ โดนอะไรอ่ะ
คนใกล้
อยู่ไหนช็อป
อันนี้ นายขีดครับพี่กิน
ยังไม่ถึงมึงใช่ไหม
ยัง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  แต่ใกล้นะ
ไอ้ตัวนึงไม่ใกล้มากไม่ใกล้มาก ทำได้ปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วย
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหอยู่ตรงสโมกกูเลย หลังต้นไม้ประมาณนั้นอะ พี่ปาขวาไป เดี๋ยวพี่ปาดปาดมุมมุมซ้ายให้
เห็นยิงหมด
สวย
ตายงตายย่าใส่หมด
ทำเลยกูกลับไปเล่นบ้านขวาให้อันนี้ขวายิงมา
ถ้ามีอีกตัวหน้าผม
พี่มาเล่นบ้านขวาแล้วเชียเอ้ยไฟใครอ่ะ
ปัดผมน่าจะมีอีกตัว
โอเค คิดว่ามีอีกตัวเหรอ
ล็อกอยู่เลยพี่
มันน่าจะเป็นตี้ขับรถเปล่าเชียร์แล้วดักฉกไว้อะตี้ขับรถมันคือบ้านนี้เว้ยแต่ว่าสะพานเนี่ยตี้ไอ้สองสามตัวเลยสะพานที่พี่มาร์กอะ
เออ จะ
เนี่ยตามเสียงปืนเลย กูมาหายิงตัวขวาก่อน นี่บ้านนี้บ้านนี้ตัวหนึ่ง อยู่มุมใต้สะพานเลยตรงมาพี่เลย ลายขวาได้ได้อยู่อ่ะ เฮ้ยกลางสะพานอีกสองตัวตรงมาพี่เลย วิ่งวิ่งวิ่งข้ามวิ่งข้าม วิ่งข้ามไปอย่างเงี้ย
ไปขวาได้ใช่ปะ
เออวิ่งวิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ยตามกราฟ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 สี่พี่ มามาลายพี่เล่นได้ แถวเสานี้มีตัวหนึ่งคุณภาพกัน นี่นี่เดินอยู่นี่เดินอยู่ต้นไม้ต้นนี้เลย อ่ะตรงนี้คุณภาพกันตามกราฟพี่ ตัวน็อกตัวน็อกคือตัวตรงกราฟพี่เดี๋ยวเรายิงที่ซ้ายดีกว่าที่ขวาช่างแม่งเถอะ
บ้านหน้าผมคือมีปะ
ไม่มีไม่มีเลยคือถ้ามีคือตัวเศษอะไอเชียมันคือตัวติดในบ้านอะเราเช็คไม่ได้แต่ว่า เนี่ยอีกตีหนึ่งมันวิ่งอยู่ตรงนี้สามตัวเลย มีตัวค้ำตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งวิ่งช้ากันสองตัวเนี่ยไม่สาม นี่ โอ้โหขอร้องเถอะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย timing กู ตรงนี้สามตัวมีสะพานตัวหนึ่ง อยู่มุมอยู่มุมปลายสะพานฝั่งซ้าย โอ้เซ็งเลยวะเหี้ยกดยิงปุ๊บแม่งเดินไอ้เหี้ย
หน้าผมสองตัว
อันนี้คือตี้ที่โดนยิงเนาะ
ตอนอยู่หน้ารถอะอ่า
หลังออฟพี่เห็นละ
เออหน้ารถ
ตายแล้ว บ้านแถวๆเนินหลังบ้านเนี้ยแล้วก็มีซ้ายใกล้พี่ตัวหนึ่ง ซ้ายใกล้พี่อยู่ในฝั่งเนี้ยใช้ดักกุนอฟอะ
จ้า
ตรงสโมกนี่มีคน ไอ้เหี้ยดากุนอฟอยู่ไหนวะ อ่านี่นี่นี่เออกูฉีกซ้ายได้อยู่
บนหลังคาบ้าน
อุ้ยเริ่มเฮียได้ก็เฮียละ ได้ก็เฮียละขออนุญาตลงมาปั๊มยาก่อน
มาร์คสองผมมาร์คสองผม
เออ
สโมคคนไฟไหนเราอะ
อยู่แถวนั้นแหละ น่าเป็นหลังเนินปะ เฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งเชียร์ตรงติ๊กสี่พี่นั่งอยู่หลังไม้ มันเป็นสิ่งก่อสร้างเห็นปะอะไรเล็กๆอะเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยส้นตีนโผล่มาเนี่ย
อืม
ออกมากูเลย นะตัวหนึ่ง
แล้ว
วิ่ง
แล้ววิ่งแล้ว
โดนแล้วหนึ่ง เข้าบ้านนี้
อืม
เอาให้ละ น็อกใต้สะพานน็อก
เฮ้ย
มีเปิด
ตัวหนึ่งอยู่หลังคาบ้าน
อันนี้เหรอ
คาบ้านซ้ายฝั่งซ้าย
นะครับบ้านซ้ายฝั่งซ้าย สะพานฝั่งซ้าย
บ้านฝั่งซ้าย
เอาเนี่ยเหรอ
ติ๊กสองอะติ๊กสองไอ้
อ่า กูน่าจะเหวี่ยงซ้ายได้นะจังหวะนี้กูว่า
แล้วไม่โผล่ละ
อยู่ดีๆก็โผล่มาอะไรวะ
ต้นสะพานเหรอ
อืมอยู่ข้างสะพานตรงเนี้ยพลิกสี่อ่ะ
สะพานฝั่งซ้าย
อืม ไอ้เหี้ยเออ
ข้างบนใช่ไหม
อ่ะเออ
ข้างล่างมันคือข้างล่างอ่ะมันอยู่บนหรือล่างก็ได้
อ๋อเข้าใจละ
อ่าอ่า เออมันเดินได้สองทาง ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหมเนี่ยไม่ซ้ำกูด้วย
ไม่รู้
ดูดิ มันต้องซ้ำกูปะ กูน็อกขนาดเนี้ย อะไรอ่ะ อ้าวแล้วปล่อย
หาที่เล่นนะปะ
แล้วปล่อย
อ่าลิกาโต
อร่อย
อาริกาโต
เอ๊ะมันปล่อยกูคันกลับเว้ยไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะเนี่ย
แม่
แหมมาแล้วจ้าหนึ่งตัว
ยิงคิวเลยวิ่งให้ยิงเนี่ย
เป็นนิ่ง
เหี้ยโดนน้องกูเทรนนิ่งดิ
จะบวกกันอยู่เลยอีสัตว์
ก็ปกติด้วยเหี้ยทำไม <laughs> ไอ้เหี้ยนี่หมดเลยไปละ
ไม่มีหมวก
<laughs>
แล้วปะ
เออใช่ใช่
ดูไอ้เหี้ยนี่วิ่งดิไอ้เหี้ยส้มเนี่ย
ดาคุณน้องโคตรแรงเลยเฮีย
เจ็ดแม่
เอาดิเจอน้องกูดิเจอน้องกูดิไอสัตว์มาดิ เอาน้องกูลืมต้นไม้เลยกูก็ลืมด้วย เอาอีดังแม่ไอสัตว์
หมวกไม่มีหมวกไม่มีตัดซ้ายตัวหนึ่ง
เออ ไม่มีหมวดด้วยไอ้เฮียน่ะ
แหมอะไรอย่างเงี้ย
แม่แล้วมึงไม่โผล่อ่ะ
เดี๋ยวก็โผล่แหละเพราะว่า
รอพี่ยิงขวาแน่
อุ้ย เจอน้องกูดิแม่
แม่
แม่แม่
โอ้
ไอ้
อื้อหือน่ามันเขี้ยวจริงๆเอาชุบแล้ว
เรานี่หว่าเฮีย
เฮ้ยแต่ต้นซ้ายเฟี้ยวอยู่นะชี้ซ้ายต้นเห็นปะตรงๆเลย ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีหมวกเชียร์ ใช่ใช่อุ้ย
ไม่มีหมวกสองตัว
มันรักเพื่อนจัดเลยอ่ะ
ตัดจังวะเฮีย
โอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยมันรักเพื่อนรักเพื่อนแบบจัดๆอ่ะกูบอกเลย
จนได้
อยากให้เพื่อนมันตายเลย
มันรักแบบสุดชีวิตอ่ะ